เรือทองคำเมื่อวานนี้นะคะแกว่งตัวในกรอบเช่นเดิมแต่ดูเหมือนว่าทองคำจะร่วงลงมามากกว่านะคะลงมาทดสอบระดับต่ำสุดบริเวณ 1,839 US ounce ค่ะสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทองคำปรับตัวลดลงมาจากผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะคะซึ่ง ECB มีมติคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ระบุเอาไว้ว่าเขาจะยุติโครงการการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ APP ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะซึ่ง สาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัว ECB ยืนยันที่จะยุติมาตรการการเข้าซื้อสินทรัพย์ก็คือเขาเตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยค่ะ ECB ส่งสัญญาณชัดเจนนะคะว่าในการประชุมเดือนกรกฎาคม ECB จะขึ้นดอกเบี้ย 0.25% หรือว่า 25 basis point นะคะแล้วหลังจากนั้นในการประชุมเดือนกันยายน ECB ก็เตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนของ ECB จะขึ้นอยู่กับตัวเลขเงินเฟ้อเป็นหลักถ้าหากว่าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ ECB ก็พร้อมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนมากกว่า 25 basis point นะคะปัจจัยนี้เองค่ะส่งผลกับทั้งสกุลเงินยูโรและส่งผลกับตลาดพันธบัตรนะคะ การที่ตลาดมองว่า ECB ส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2011 ค่ะเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นในฝั่ง ECB เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในฝั่งยูโรโซนนะคะให้พุ่งขึ้นซึ่งทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีปรับตัวขึ้นตามเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองคำให้ร่วงลงมาทดสอบระดับต่ำสุดบริเวณ 1,839 US ounce ค่ะในขณะเดียวกันนะคะสกุลเงินยูโรที่มีการดีดตัวขึ้นในช่วงต้นก็กลับมาอ่อนค่าเพราะว่า ECB ค่ะเขามีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจในปีนี้รวมถึงปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะปัจจัยนี้เองทำให้นักลงทุนกังวลค่ะเกี่ยวกับเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่กลับมากดดันยูโรให้อ่อนค่าพอยูโรอ่อนค่าก็เลยกดดันทองคำเพิ่มนะคะนี่คือที่มาที่ทำให้ทองคำปรับตัวลงค่ะแต่หลังจากที่ทองคำเทส 1,839 ราคาก็มีการดีดตัวขึ้นหลังจากนั้นนะคะขึ้นมาทดสอบระดับสูงสุดแถวๆบริเวณ 1,850 US ounce ก่อนที่จะอ่อนตัวลงมาอีกครั้ง เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ 1,843 ณ ขณะนี้ค่ะ เชื่อได้ว่าทิศทางทองคำหลังจากนี้จะมีการ break out กรอบด้านใดเนี่ยขึ้นอยู่กับ 2 เรื่องหลักนะคะ เรื่องแรกจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว CPI ในวันนี้ รวมถึงสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะคะ เพราะคือนักลงทุนต้องติดตามตัวเลข CPI ในวันนี้อย่างใกล้ชิด เพราะเชื่อว่าน่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟดในสัปดาห์หน้าไม่มากก็น้อยนะคะ ตลาดคาดการณ์แบบนี้ค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะคะ น่าจะเพิ่มขึ้นราวๆ 8.3% เมื่อเทียบรายปีนะคะ หรือเพิ่มขึ้นราวๆ 0.7% เมื่อเทียบรายเดือนค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐก็ยังคงอยู่ระดับสูงนะคะเพียงแต่ว่าตลาดจับตามองนะคะว่าตัวเลขจะออกมาดีกว่าคาด หรือว่าแย่กว่าคาด ถ้าหากว่าตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นเกินคาด จะกระตุ้นการคาดการณ์การเร่งขึ้นดอกเบี้ยของเฟดซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนดอลลาร์หนุน bond yield ให้ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็กดดันทองคำได้ค่ะ กลับกันถ้าหากว่าเงินเฟ้อชะลอตัวกว่าคาด สะท้อนว่าเงินเฟ้อผ่านจุด peak หรือจุดสูงสุดไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะทำให้นักลงทุนลดทอนการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันดอลลาร์และกดดัน bond yield ให้ร่วงลงหนุนทองคำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวเลขในคืนนี้ ซึ่งจะเปิดเผยในช่วงประมาณทุ่มครึ่งถือว่ามีความสำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของทองคำอย่างใกล้ชิดค่ะ เบื้องต้นกรอบล่างของทองคำนะคะ ยังอยู่บริเวณ 1,839 ถึง 1,837 US ounce ค่ะ บริเวณนี้อาจจะเป็นจุดเสี่ยงซื้อ แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้ในกรณีที่ทองคำหลุดระดับ 1,828 US ounce ค่ะ ดีดตัวขึ้นไปถ้าใครไม่อยากแบกรับความเสี่ยงจากผลการประชุม สัปดาห์หน้ารวมถึงตัวเลข CPI ในวันนี้นะคะ การดีดตัวขึ้นของทองคำตราบใดที่ยังไม่ผ่าน 1,850 ยังประมาทไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่าน 1850 ใครที่มีสถานะอยู่เยอะๆนะคะ อาจจะทยอยลดสถานะซื้อนะคะ ด้วยการขายออกไปบริเวณดังกล่าวนะคะ แต่ถ้าผ่าน 1,850 ไปได้ เชื่อได้ว่าทองคำจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อค่ะ มีกรอบแนวต้านด้านบนบริเวณ 1,859 ถึงประมาณ 1,863 และมีแนวต้านสำคัญอยู่บริเวณ 1,873 US ounce ค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ในตลาด TFEX นะคะ ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำ หรือใครสนใจเทรดในสัญญาฟิวเจอร์ต่างประเทศก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ